มีรักหลายหน แต่ไม่ใช่คนหลายใจ พอมีเวลาบ้างไหม
แสดงว่าขามมาแล้วมั้ย
จะอธิบายให้ฟัง
มันคือเราขามไหม
แค่อยากมีแฟนสักคนก็กลับเจอคนหักหลัง
เราจะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวกันนะคะ
มีเส้นขาว
วันนี้เรามีภารกิจหาเลาะเล่น
ใจ คนแรกก็ได้
ช่วงนี้ก็ถนนก็จะ ติดเพราะว่ามีการทำถนน ต่างๆ
ที่อยากให้
เส้นมิตรภาพ เราเดินทางจากขอนแก่น ตั้งแต่เช้า แต่ว่าตอนนี้เก้าโมงแล้ว วันพุธ ที่สิบ แปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็ยังคงเป็นเส้นทางที่ ยังทำ ไม่เสร็จ ทำไปเรื่อยๆ
มีรักหลายหน แต่ตามหาคนคนเดียวที่คบเป็นแฟน
อ่า รอติดไฟแดงครับ
เดียวรักเดียวและไม่ใจดำก็ให้เธอลอง
ถึงด่านแล้วจ้า ด่านพรมแดนไทยลาวแล้วจ้า หาที่จอดรถก่อนเนอะ หน้าเซเว่นครับถึงแล้วครับผม
มันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้
แล้วเราก็ถึงหนองคายแล้วนะคะ นี่เรากำลัง หาที่จอดรถ นี่ ตรงนี้ตรงด่าน สะพานไทยลาว เรานั่งรถมากี่ชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้ เพราะเราขับรถมากี่ชั่วโมงนะ
หกโมง เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสามชั่วโมง
ช่วง ช่วงนี้รถติดจ้ะเขาทำถนนกัน ขยายถนน เดี๋ยวเราจะออกไปหา เลาะเล่นจักหน่อย ช่างกล้องของเราจ้า เราจะไปถ่ายรูปกัน ถึงแล้วเด้อหนองคายเด้อ รอไป
ตอนนี้เราอยู่ไหน
โอ้ มาแล้วครับ หล่อเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้หล่อเลยนะ ร้อนแดดมากตอนนี้เราอยู่อะไรนะ ด่านพรมแดน
สภาพ
เอ่อไทยลาวไม่ใช่สะพานนะ เออ เหนื่อยไหมขับรถไกลหลวงพี่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหลวงพี่ไม่เหนื่อยเพราะว่าหลวงพี่เพิ่งสึกมาใหม่กัตโตะกัตโตะ กัตโตะ
เราจะไปชมเราจะไปชมอ่าไม่ชมสันเขื่อนเราจะไปชมสะพานไทยลาว <laughs> ก็เดี๋ยวเราก็ข้ามแล้วเดี๋ยวเราข้ามแล้วเดี๋ยวเราข้ามเราข้ามไปเดิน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 เร็วเร็ว เดินเดินแล้วก็เราจะข้ามไปแล้วเนี่ย
ต้องรอไปครับ
ดูเดี๋ยวจะหาว่าโกง
รอซาร่าครับครับครับ
เออเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเดี๋ยวจะหาว่าโกหกไปมาดูข้างหลังซิอันเนี้ย
ต้องรอไอ้เพิ่น
เออนี่ไงเห็นไหมนี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วเราได้ข้าม รอเอกสารก่อนเด้อ ว่าไงพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
มาแล้ว let's go ไปเลย เราจะเดินเข้าไปแล้วรอรถออกก่อนสิเดี๋ยวเขาก็ชน ไปสิ ไม่ไปเหรอ แล้วให้อะไรให้ให้เรารอตรงนี้ได้เหรอ
รีบเข้าไปรอนู้นนะไม่เป็นไร
เราจะเดินไปไหม เดินไปหรือเปล่า
อะไร
มาสิ มาแล้ว อืมกำลังจะเข้ามา อืม ตอนนี้กำลังตรวจกระเป๋า มีสุนัขตรวจแล้ว อืม อืมกระเป๋าเยอะมาก สามคน เรียบร้อยสวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะลูก <laughs> สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกินข้าวและบ่ลูก ยังโอ้ยังไม่กินข้าวกันนะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน จ้า <laughs> ครับผม เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อน ไปเข้าแวะเข้าห้องน้ำก่อน ตรงนี้เข้าห้องน้ำก่อนยายเอาไว้นี่เดี๋ยวหนูเฝ้าให้ เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาแต่กระเป๋าตังไป เอาไว้ตรงนี้ไปเข้าห้องน้ำก็ลูกไปฝั่งนู้นฝั่งข้างหลังเด้อ เออไปเข้าห้องน้ำก่อนไป เดี๋ยวจะได้ไปหาแนวกิน แล้วมากี่วันเนี่ย
มาหลายวันอยู่ยังสิไปหาอีเป่าเด้
อ๋ออ๋ออ๋อ ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน
บ่เฮาบ่เข้า
โอ๊ย
บ่ปวด
บ่ปวดกับไปข่าวก่อนเดี๋ยวจะไปหากินนั่นกินนี่แล้วปวดกลางเอาไว้นี่กระเป๋านี่เดี๋ยวนาเบิ้งให้ เออเอาแต่อีหยังเอกสารอีหยังกระเป๋าเธอไปกับพ่อกับโทรศัพท์ ไปได้แล้ว จ้ะ โอ้ น้ำเยอะมากเลยนู้นตรงนู้นที่เรามองเห็นลิบๆตรงนี้จะเป็นผัดสะพานไทยลาว เพราะว่าเราจะเดินเดินเลาะก่อน ว่าท่าเสด็จเมื่อกี้ที่เราเข้ามา เขายังไม่เปิดร้านเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีของกิน โอ้ถ้าเราจะไปดูพญานาคแลนด์มาร์คฝั่งนู้นเราต้องเดินไปไกลยาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกินหาอะไรกินแล้วค่อยออกมาขี่รถ อืม เออ ท่าเสด็จ ที่เงียบเหงา ตั้งแต่โควิดก็ เงียบมากร้านไหนก็ปิดร้านไหนก็ปิดขายก็มี ว่าง ไม่มีคนเดินเลย มาหาอะไรกิน ก็ไม่ได้กิน ปิดหมดแล้ว มีแว่นตาด้วยพ่อไหม แล้วก็มีร้านที่แบบ เปิดน้อยมากเลย เปิดน้อยมาก มันไม่คึกคืนเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก็ปีนี้ก็คือเขาก็เปิดเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสัก เดือนสองเดือนน่ะตลาดน่าจะกลับมาคู่ฟ้าเหมือนเดิม เออน่าจะน่าตื่นเต้นเหมือนเดิม เออ นี่ร้านนี้ก็ยังอยู่เมื่อหลายปีที่แล้วเรามา อันนี้มีของฝากด้วย อ่า โอ้ของเยอะแยะของฝากเดี๋ยวตอนออกมาเราค่อยมาซื้อ อู้นี่แหละหมูยอเดี๋ยวออกมาซื้อ อืมเห็นไหม นี่แหละพ่อ โอ้มีไส้กรอกหมูยอปลาส้มต่างๆนานาวิถูกกว่าตรง พ่อถูกกว่าร้านแดงอีกพ่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ด้วยความที่แบบไม่ค่อยมีคน คนน้อยมาก พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะแบบจะ take care ลูกค้าดีมาก ปกติเขาก็ take care ดีอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่แบบ เงียบเนาะ ต่างคนก็ต่างจะต้องแบบ แสดงจุด ที่แบบทำให้คนสนใจ อาหารสินค้าตัวเองมากขึ้น จะได้อะไร มีของกินหรือเปล่า มีแต่ของใช้ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยากกินจะมีไหมเนาะ เราคาดหวังว่าเราจะซื้อ ของเล่นเยอะมาก
ใช่ป่ะที่นี่มันมา ไม่ใช่ไม่รู้ใครมาวางให้นะ
ก็ ก็ยังเป็นร้านขายของที่แบบ อันนี้ก็เป็นบ้านของเขาที่ดั้งเดิม บางคนเขาก็ อยู่มาตั้งนานแล้วเขาก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องย้ายไปไหน เขาก็ขายได้แบบ มันขายได้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าขายได้อะไรเงี้ย โอ้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ท่าเสด็จที่คิดถึง ก่อนนะเบียดเสียดยัดเยียดคนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ เงียบเหงามาก ถ้านับกลุ่มเรา กับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ ก็มีมีไม่เยอะ มีคนไม่เยอะจริงๆ ร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวไหม ร้านเมื่อกี้ พ่อเมื่อกี้มีก๋วยเตี๋ยวไหมถามเขาสิ ร้านเมื่อกี้ไปดูสิ ร้านอยากกินก๋วยเตี๋ยว
กาแฟ
ไม่เขามีอาหารด้วยนะข้างหลังอะนะ มันมันมันไม่ค่อยจะมีเพราะว่า อย่างว่าแหละบางคนก็เจ๊งเนาะ เราเดินให้สุดก่อนแล้วก็ ถ้าไม่มีเราก็เดินกลับ ไปกินข้างหน้า เออเอาก็เลยเดินจะไปหาดูร้านที่เขากินที่ก๋วยเตี๋ยวขายไหม ถ้าเขาไม่มีเราก็ ไม่ได้กิน ไม่มีคนเลยนี่ ดูทางที่เราเดินมา คงจะมี กลุ่มข้างหน้าอยู่สามสี่คนมันเราอยู่ เหมือนกันมีแค่นี้ ที่แถวนี้ปล่อยเช่าปล่อยขายเยอะมาก โอ้ย ร้านขายข้าวตรงนี้ก็
ไม่มี ปิดกิจการ
เออปิดกิจการแล้วแม่ยาย เอาทำไม
อ๋อเขาไม่ได้เปิด
เขายังไม่เปิดเขาปิดกิจการไว้ก่อนช่วงนี้โควิด เดินไปอีกนิดนึงเผื่อมีของกิน
ระเบียงนั่งได้นะคะชั้นสองนั่งได้นะคะพี่ข้างบนข้างล่างนั่งสบายนะคะชั้นสองว่างอยู่
มีก๋วยเตี๋ยวไหม เออร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเอาไหมเอาแวะเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะร้านนี้กัน ไป เชิญค่ะ เพราะว่าหลานอยากกินก๋วยเตี๋ยว หลานต้องการก๋วยเตี๋ยว ไม่ค่อยมีคน ร้านข้าวก็ไม่มี
เออ นั่งไป
เออก็รู้อยู่ก็เดินอยู่นี่ไงครับ
โอ้จอดได้บ่ได้บ่ได้
เออ อ๋อก็รู้ตัวเราก็เดินจากนู้นมานี่ก็ได้แต่ว่าเราอยากให้เดินเข้ามาดูของเฉยๆไง เพื่ออยากได้ จ้ะตรงไหนก็ได้ลูกเอาที่มันร่มรื่นนะลูก จ้ะเดี๋ยวพี่เขาเปิดพัดลมให้ถ้ารู้มาตรงนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวนั่งข้างนอกก็ได้
โอ้ยร้อนร้อนแดด มันมีแต่อันนี้นั่งตรงนี้แหละ อ่าเห็นไหมนี่เห็นไหมวู้เยอะแยะ ปลาเขาอุ้ยตรงนั้นมีแลนด์มาร์กด้วยลูก น้องเห็นไหมตรงนั้นน่ะลูก โอ้ยให้ขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ ตาไทยไปดูชี่น่ะ ตาไทยครับตรงนั้นน่ะ เออเอ้ยใกล้พญานาคตรงนู้นด้วยหนูเดินเดินไปนู้นได้เลยได้กินข้าว
อ๋อหนูจะย่างขึ้นไปเหรอ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราเดินไปดูพญานาคกัน ไปไปกินข้าวก่อนลูกไปมันร้อนแดดค่ะ เดินเข้าไป เราก็บอกแล้วนะแต่คนสิ อันนี้เรามานั่งรอกินข้าวตอนนี้ยังไม่ได้กิน
สวัสดีจ้าสลาลอม
ร้านอาหารก็ซบเซาอันนี้นุชนี
สวัสดีจ้า
่ สวัสดีค่ะคุณตาคุณยาย อ่าเห็นไหม
บ้าบ้าบ้าหวัดดีนะโม
รอกินข้าวกันนะ ยายเหนื่อยมากหน้ามันเหมือด
เมื่อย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 
เออเมื่อยเดี๋ยวเราจะไปทาน
เปิดเครื่องมือทางไหมพ่อ
อืม
อ้าว
เออว่าอันอยู่ทางูไม่อยู่อุดรจะเฮ็ดแต่ดนละบ่แล้ว
หม หมูแดดเดียวยังไม่ได้ใช่ไหมยาย
อืมไม่ได้เอาแต่ละมันเฮ็ดกินงบประมาณ
ยังยัง
อร่อยไหมลูกก๋วยเตี๋ยว เออสมอยากกิน
<laughs> อร่อย
อร่อยไหมพ่อ
อร่อย
อร่อยนะ เออ เออเออ
อร่อย เอากินแม่ได้ไหมแกง ดมหน่อยอืม ยังยัง
กินยังไง อร่อยไหม
สันเพนกำลังสันเพนอยู่
หลวงพี่
อุบาท
พี่เทียนพี่เทียนเรากำลังสั่งเพลนสันเพลนอยู่
ปั่นเพื่อนก็เลย
มาแล้วค่ะ น้องข้าวจ้า อู้ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ท่าเสด็จนะคะ เรามาดูแลนด์มาร์ค นี่พญานาคพ่นน้ำแต่ว่าตอนนี้เขาหมดเวลาแล้ว แดดร้อนมาก ตอนนี้น่าจะบ่าย เราจะกลับหรือยังครับพ่อ
กลับแล้วครับ
ได้ของฝาก
ของฝากยังไม่ได้ซื้อเลยพี่
ของฝากได้อ่ะแหนมเนืองแดง มาสองชุดใหญ่
แดงแหนมเนือง
ดูดิ เออน้ำขึ้นเยอะมากเลย น้ำโขง เยอะมาก อ่ะ พื้นที่ใกล้ๆแอบเราดู นี่วัดดอกจวนค่ะ เราก็ยังเห็น ข้างหลังก็ยังเป็นแลนด์มาร์คเป็นพญานาค ขอให้รวย มาขอโชค อยากจะรวยเด้ ไปพ่อแดดก็เราล่ม ครับผมไปแล้ว ส่วนสาวๆเดินหน้าไปก่อนแล้ว เหนื่อยร้อนแดด ก็นะ
ลาลงมา
ซื้ออย่างแน่กับบลู
อ๋อ
รถมาลูกนายไทยสีถอยรถเด้ ซื้อของหลายเพราะว่าต้องผูกใส่กัน แนวอยู่แนวกินกับอึดบ่อยาก หลาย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  โอ้นั่นบอกแล้วว่านั่งอันนี้หักอ่ะอีหล่าวิรถ บด เลโอมา เลโอมารับน้อง อย่าให้นะลูกอย่าห่วงอย่าให้ ไปลูกไปเร็วเอาเข้าบ้านเร็ว ไลออนครับไลออนครับสวัสดีครับ อืม ไลออนครับสวัสดีครับลูก อย่าให้ให้ลูกอย่าให้ให้น้องลูกมา เออมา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  ไปไปไป อ่ามามาตาสวัสดีครับตาสวัสดีครับ อ้าว โอ้เลโอโอ เลโอนี่ไม่รู้เรื่องเลยดูสิ โดดอยู่ใช่ปาก เบิ้งเบิ้งเบิ้งเออ บ่ตายบ่ตายพ่อกันแล้วเว้ยพ่อกันแล้วเว้ย เออ เลโอนี่ไม่รู้เรื่องเลยแล่นต่ำจะว่าแขวจิลอน อ่าสวัสดีครับเด็กๆเลออนสวัสดีครับลูก เลโออย่าทำอย่างนี้บอกว่าอย่ากระโดดใส่ยายไม่รู้เรื่องเลย อืม อืม ไป เลออนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เออ ซา ซาลายานซาลายาน ซาลายาน ซาลายาน เลโอมันชอบโดดใจลูกเลโอมันดื้อเออเลโอสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ